พี่โก้ครับเอาในเรื่องของ พี เอฟ เอ ครับ ได้ในฐานะที่พี่โก้เป็นคณะกรรมการใน พี เอฟ เอ ด้วย มีการคุยกับพี่ตีหรือว่าพี่ดุลนะครับ ในเรื่องที่อ่าเรื่องของความไม่ถูกต้องในเรื่องของเรื่องนี้ครับผม
เรื่องนี้เราก็ได้คุยกันมาตลอดนะครับช่วงระยะเวลาประมาณสี่เดือนกว่าเราก็ได้ปรึกษากันมาตลอดปรึกษากับท่านนายกตีนะครับแล้วก็
ครับ
ทุกคนในในสมาคมก็ได้ได้ความคิดเห็นว่าเราจะดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและก็ดูแลนักฟุตบอลอย่างเต็มที่ซึ่งเราได้พูดตั้งแต่เราก่อตั้งสมาคมมาอยู่แล้วว่าเราจะช่วยทุกๆอย่างเกี่ยวกับนักฟุตบอลไทยแล้วก็ คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับเงินค่าจ้างนะครับสมาคมเราก็จะไม่นิ่งเฉยเราก็จะพยายามติดต่อสมาคมฟุตบอลไทยนะครับโดยมีท่านนายกสมยศเป็นประธานตรงนี้เราก็จะปรึกษากับท่านตลอดและเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยผมในฐานะตัวแทนของนักฟุตบอลสีหมอกแล้วก็ตัวแทนของ
อ่า อืม ครับ
พี เอฟ เอ นะครับสมาคม พี เอฟ เอ ไทยแลนด์ของเราเองก็จะพยายามติดตามเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับฟุตบอลวงการฟุตบอลไทยแล้วก็
อืมอืม
ประเทศไทยเราจะไม่ผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นในประเทศไทยนะครับเราก็พูดตลอดนายกตีก็พูดตลอดแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศของของ ของฟุตบอลไทยเราคือเรื่องนี้ประธานสโมประธานสมาคมไม่ยอมแน่นอน
ครับผมอ่า จะมีการเรื่องของการฟ้องร้องอะไรถ้าสมมติว่ามีการเคลียร์แล้วยังไงก็เหมือนเดิม ครับผม
อ่าคือตรงนี้ก็ถ้าสมมติทางประธานสโมสร มีการไกล่เกลี่ยหรือมีการเข้ามาเคลียร์กันที่สมาคมฟุตบอลทางนี้เราก็เราก็จะมารับฟังตรงนั้นแล้วก็เราจะ มามาฟังข้อเสนอว่าทางประธานสโมสรมีมีข้อเสนออะไรไหมมีอะไรมาไกล่เกลี่ยนักฟุตบอลไหมซึ่งมันไม่ใช่ผมคนเดียวทุกคนต้องยอมรับในสิ่งที่เขามาไกล่เกลี่ยด้วยซึ่งผมก็ต้องปรึกษากับท่านประธาน สมาคมนะครับว่าว่าท่านมีเวลามาด้วยไหมตีมีเวลามาด้วยไหมเราก็จะมี
อืม
ตัวแทนทุกคนมาเราจะเราถือโอกาสเอาทุกคนมาให้เยอะที่สุดเพื่อ เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าคนที่จะเข้ามาทำทีมฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแค่ความคิด และมันไม่ได้ยากที่ความคิด
อืม อืม
แต่คุณต้องมาด้วยใจรักที่จะทำ
อืม
ทีมฟุตบอลและก็นักฟุตบอลทุกคนเนี่ยมีครอบครัวมีอาชีพ มีคนที่ต้องเลี้ยงดูนะครับมีภาระ
อืม
ผมอยากให้คนที่เข้ามาทำฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ช่างอยากให้ทำฟุตบอลด้วยใจแล้วก็คุณต้องมีใจรักจริงๆแล้วก็มีงบประมาณมาทำจริงๆแค่นั้นเองครับฟุตบอลไทยจะไม่เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน
ตอนนี้ผลกระทบกับนักบอลน้องๆในทีมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยตอนนี้ผลกระทบเยอะมากครับซึ่งตอนนี้สี่เดือนกว่านะครับซึ่งทุกคนเนี่ย ไม่ได้เติมน้ำมามาแข่งนะครับทุกคนมีรถต้องเติมน้ำมันแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าลูกค่าพ่อแม่ค่าที่พัก แม้กระทั่งค่าจิปาถะต่างๆนะครับมาออกมาวันหนึ่งก็เป็นพันละตอนนี้มันมันมีปัญหามากซึ่งบางคนก็ เอาทองไปจำเอารถไปจำเอาบ้านไปเข้าหรือเอาไปยืมเพื่อนไปยืมเงินนอกระบบมาอันนี้มันก็หลายคนผมก็
อืม
ก็ตรงนี้มันปัญหาจริงๆนะครับที่เราต้องออกมาเพราะว่ามันมันเป็นปัญหา ใหญ่จริงๆในช่วงนี้แล้วก็ อยากขอความเป็นธรรมให้กับนักฟุตบอลทุกคนนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็พวกผมก็จะพยายามติดตามเรื่องนี้ในในฐานะตัวแทนของ พี เอฟ เอ นะครับแล้วก็นักฟุตบอลก็อยากจะให้ทุกๆคนเข้ามาช่วยกันอย่างสุดความสามารถครับ
เขา